คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel พี่นางให้โชคอีกแล้วแห่ส่องทะเบียนรถป้ายแดงใช้เป็นแนวทางนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 กันยายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับพี่นางก็มาให้โชคอีกแล้วนะครับเราไปดูครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับทะเบียนรถป้ายแดงนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักเป็นอย่างดีนะครับสำหรับพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นักร้องหมอลำชื่อดังไม่ว่าพี่นางจะเดินทางไปทำอะไรมักจะมีแฟนเพลงให้ความคิดเห็นอยู่เสมอครับเพราะพี่นางเป็นคนที่ถูกเลขบ่อยมากครับท่านผู้ชมครับถูกทีละเยอะๆแฟนเพลงที่ติดตามก็มักจะถูกไปกับพี่นางด้วยครับท่านผู้ชมครับล่าสุดเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2563 ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ Facebook ของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ได้ไลฟ์สดว่าไปทำบุญที่วัดป่าสว่างธรรมตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับและขณะที่พี่นางกำลังไลฟ์สดอยู่นั้นได้มีแฟนเพลงนำรถป้ายแดงมาให้พี่นางเจิมครับพี่นางก็เดินไปหาที่รถคันดังกล่าวครับพร้อมทั้งพูดว่าสาธุ3 ครั้งด้วยกันครับแล้วก็เคาะที่รถป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมครับรถป้ายแดงที่พี่นางเคาะให้นะครับเราไปดูครับพี่นางให้โชคให้ชัยแล้วนะครับพี่นางก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีโชคมีชัยถูกลอตเตอรี่บ่อยครั้งนะครับรถป้ายแดงที่พี่นางเคาะให้โชคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมากันแล้วครับหมายเลขทะเบียนรถป้ายแดง 0312 ครับหมายเลขทะเบียนรถนะครับ เขียนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันชัดๆนะครับ0312ครับท่านผู้ชมครับพี่นางให้โชคนะครับ พี่นางเคาะ ให้โชคครับท่านผู้ชมครับ16 กย 63นะครับเซฟเป็นแนวทางได้นะครับท่านผู้ชมครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปิกและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับหมายเลขทะเบียนรถ 0312 ที่พี่นางเคาะให้โชคครับท่านผู้ชมครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ